คุณเคยพยายาม Manifest สิ่งที่ต้องการ แต่ทุกอย่างดูเหมือนจะไม่เป็นไปตามที่หวังหรือเปล่า ทำไมบางคนดูเหมือนจะได้รับโอกาสดีๆอยู่เสมอ แต่บางคนแม้จะพยายามแค่ไหนก็ยังติดขัด วันนี้นัทจะมาเล่าเรื่องของแอน ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตของเธอได้ด้วยพลังของตัวเลข และการ Manifest อย่างถูกจังหวะ แอนเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆ ที่กำลังประสบปัญหาการเงินหนักมาก เธอลองทำทุกอย่างที่เคยอ่านมาเกี่ยวกับแรงดึงดูด แต่ดูเหมือนมันจะไม่ได้ผลสำหรับเธอ เธอทำวิชั่นบอร์ด และก็นั่งจินตนาการถึงสิ่งที่เธออยากได้ เธอทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจ ทุกวัน ทุกวัน เธอจดเป้าหมาย เขียน affirmation ตลอดเวลา แต่ไม่ว่ายังไง รายได้ของเธอกลับลดลงเรื่อยๆ เธอเริ่มสงสัยว่ากฎแรงดึงดูดไม่ได้ผลจริงๆ หรือเปล่า จนวันหนึ่ง เธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับพลังของตัวเลข แอนพบว่าเส้นทางชีวิตของเธอคือเลขแปด ซึ่งเป็นตัวเลขแห่งพลังอำนาจและความมั่งคั่ง แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด แอนยังพบว่าเธอกำลังอยู่ในปีส่วนบุคคลที่เป็นเลขเก้า ซึ่งเป็นปีแห่งการปล่อยวาง ไม่ใช่ปีที่เหมาะกับการขยายธุรกิจเลย นั่นเป็นสาเหตุที่ทำไมที่แม้เธอจะพยายาม Manifest แค่ไหน มันก็ยังติดขัดอยู่ตลอด เมื่อแอนรู้แล้วว่าปีนี้เป็นปีแห่งการปล่อยวาง เธอจึงหยุดพยายามฝืนขยายธุรกิจ และเริ่มโฟกัสที่การเคลียร์พลังงานเก่าแทน สิ่งที่แอนทำคือ เธอเคลียร์หนี้สินบางส่วน และหยุดธุรกิจที่ไม่ทำกำไร เธอเริ่มบริจาคเงินเล็กๆน้อยๆและช่วยเหลือผู้อื่น เธอทำสมาธิและอยู่กับความเงียบสงบเพื่อพัฒนาจิตวิญญาณ เธอใช้พลังของเลขแปดอย่างถูกต้อง คือไม่บังคับให้เงินเข้ามา แต่ดึงดูดมันอย่างเป็นธรรมชาติ เธอไม่ได้หยุด Manifest แต่เธอเปลี่ยนวิธี Manifest ให้เข้ากับพลังงานของตัวเลขของเธอ หลังจากเปลี่ยนแนวทาง Manifest เพียง สาม เดือน แอนเริ่มได้รับโอกาสใหม่ๆ เธอได้รับข้อเสนอให้ร่วมลงทุนกับธุรกิจใหม่ที่เธอแทบไม่ต้องออกแรง ลูกค้าเก่าๆเริ่มทยอยกลับมา และรายได้เริ่มเพิ่มขึ้นเองแบบที่เธอไม่เคยคาดคิด ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเมื่อเธอหยุดพยายาม Manifest แบบผิดวิธี และใช้พลังงานของตัวเลขอย่างถูกต้อง ถ้าคุณใช้พลังงานของตัวเลขให้เหมาะกับตัวคุณ ทุกอย่างจะไหลเข้ามาหาคุณง่ายขึ้น เรื่องราวของแอนเป็นตัวอย่างที่ดีว่าการ Manifest ไม่ใช่แค่การขอสิ่งที่ต้องการ แต่มันต้องทำให้ถูกจังหวะพลังงานของคุณ แล้วคุณล่ะคะ เคยลองใช้ตัวเลขช่วย Manifest หรือยัง ลองคอมเมนต์บอกนัดหน่อยนะคะ ก่อนจากกันฝากกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม Light of Soul by Nut เพื่อเรียนรู้พลังของตัวเลขและการ Manifest ให้สำเร็จด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ